ทุกท่าน
นี่ค่ะ
วันนี้นะคะพี่วันดีเกษตรอินทรีย์ก็พามาที่สวนยางมาช้าอีกครั้งหนึ่งนะคะตำบลทุ่งนุ้ยจังอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลมาคะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อต้นเดือนตุลาเนาะเรามาใส่
ค่ะ
ฝั่งนี้
ค่ะ
ทีนี้ปรากฏว่าสวนที่ใส่มาแล้วเนี่ยหนึ่งเดือน
ค่ะ
คือต้นเดือนตุลา
ค่ะ
นะคะนี่ก็จะย่างเข้าเดือนพฤศจิกาแล้ว
ค่ะ
เมื่อเอ่อได้ยินว่าไปขายน้ำยางใช่ไหมคะเมื่อก่อนก่อนที่จะใส่ปุ๋ยทองล้นเนี่ยค่ะน้ำยางได้เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่คะ
ค่ะ สามสาม
อาหันไปทางโน้นค่ะเปอร์เซ็นต์น้ำยางสามสิบสามใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็วันนี้นะคะ น้องบอกว่าเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่คะ
สี่เอ็ด
เปอร์เซ็นต์ขึ้นเป็นสี่
สี่หนึ่ง
สี่สิบเอ็ดนะคะโอ้น่าดีใจมากเลยแบบนี้เรายิ้มได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะว่าปุ๋ยทองล้นของเราเนี่ยพืชสามารถดูดกินอาหารได้ครบทุกธาตุเหมาะมากเลยสำหรับยางที่กำลังป่วยเพราะว่าขาดการใส่ปุ๋ยมาเป็นเวลานานแล้วใช่ไหมคะมาดีใจไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ดีใจ
ดีใจเนาะแล้วก็
ค่ะ
บอกสิคะว่าลักษณะของต้นยางเนี่ยที่สังเกตได้เป็นยังไงบ้างคะ
มันนิ่มต้นเดือกมันนิ่มเลยนะ
ได้ยินไหมคะ ได้เปลือกนิ่มขึ้น
ค่ะ
ค่ะน้ำยางไหลขาดตอนไหม
ไม่ขาดนะ
ไม่ขาดตอนใบละคะ
ใบไม่ร่วง
ใบไม่ร่วง <laughs> นะคะ
<laughs>
เออแล้วเออเดือนนี้เนี่ยฝนตกเยอะมากแล้วก็หนักมากเพราะว่ามรสุมนะคะเออใบร่วงบ้างแต่แต่มาสังเกตว่าของเราเนี่ยไม่ร่วงเยอะ
ไม่ร่วงไม่ร่วง
ไม่ไม่ค่อยร่วงนะคะก็นะคะก็
อืม ค่ะ
ปุ๋ยของเรานะคะแนะนำคนนะคะใช้ปุ๋ยดีปุ๋ยห้าพลังทองล้นค่ะ
ห้าพลังทองล้นนะคะสวัสดีนะ
สวัสดีค่ะ